เอาละฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ ผม torrysnip ยินดีต้อนรับสู่ map ซี ดี ที Car Dealership Tycoon เข้ามาแล้วก็อย่าลืมไลค์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยขอบคุณทุกคนมากเลยนะฮะ ในวันนี้เราก็จะมารีวิวแต่งแข่งซิ่ง เจ้าคันนี้กันเลยที่เห็นนะฮะ เป็นเจ้า โคนิเซก ซี ซี เอส อาร์ Trevita ไม่รู้ผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะ ของเดิมเข้ามาพร้อมกับสีเทานะครับ และก็ชุดคาร์บอนก็จะมีนะครับ เป็นพวกสปอยเลอร์หน้า เอ้ย สเกิร์ตหน้านะครับ นี่เป็นตรงลิ้นนะฮะ แล้วก็มีตะแกรงนะครับ สเกิร์ตข้างก็จะเป็นคาร์บอนหน่อยๆชิ้นดำตรงนี้ด้วยใช่ไหมโอเคโอ้โหตรงดักอากาศทางนี้ด้วยนะครับคาร์บอนนะมันสวยจริง แล้วก็สปอยเลอร์นะครับ เป็นแบบสองชั้นตรงนี้นะ ด้านท้ายนะครับ สวยงามแล้วก็เป็นท่อรูเดียวนะครับ มีครีบด้านหลังด้วย เครื่องก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ลองซูมเข้าไปดูนะว่าเราจะมองเห็นเครื่องยนต์หรือไม่นะครับ ไม่มีครับโบหรือว่าเครื่องเขาอยู่ด้านหน้ากันเราลองมาดูสิมุดเข้ามาดูฮะ เอ้ยไม่มีครับทุกคนโบเหมือนกันอืมโอเคคันนี้มี detail ที่เปลือกนอกเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เก็บรายละเอียดเครื่องยนต์มา และนี่ก็คือมุมมองภายในของเขานะ นั่งได้สองคนพวงมาลัยแบบนี้พระอาทิตย์กำลังตกด้านบนสวยงามครับผมพระอาทิตย์ไม่ได้ตกนะทุกคน เออมันกำลังขึ้นนะฮะ โทษทีชื่อใน map นี้ของเขาคือเจ้า Koenigsegg เอส เอส เอ็กซ์ อาร์ ฮะ เป็นรถคลาสสาม มันเป็นรถ limited นะทุกคน มันจะวนมาขายเรื่อยๆแหละ มูลค่าอยู่ที่ สิบหกล้านห้าแสน เครื่องเดิมเนี่ยก็แรง สี่ร้อยแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว Handling แปดจุดแปด ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ไปลงหิมะเนี่ยลื่นน่าดูนะ ไอพวกสนาม parallel นะฮะ ซึ่งตอนนี้มันก็มีกิจกรรมอยู่ด้วยนะ อ่า เป็น car challenge นะ ผมยังไม่ได้เลยนะฮะเนี่ย ต้องขับรถให้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมล์ แล้วก็ลง parallel แล้วก็สนามรองนะครับ ซึ่งเป็นหิมะเนาะ อย่างละกี่รอบเนี่ยแหละ เขาก็จะกำหนดไว้นะครับ เราก็จะได้เจ้า Porsche แปดหนึ่งเจ็ด คันนี้ก็เฟี้ยวดีนะเฮ้ฮะ เดี๋ยวลองวิ่งเครื่องเดิมก่อนแล้วกันไป เปิดไฟให้ดูด้วย โอ้โห รู้สึกว่าออกตัวมันอาจจะช้าหน่อยนะครับผม แต่ top speed เขาเนี่ย สี่ร้อย โอ้โห โคตรแรงนะครับทุกคน ก็ม้วนกันมาที่บนภูเขานะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปเลยครับ ด้วยความแรงตอนนี้ก็สับเกียร์สี่นะครับ สับเกียร์ห้าแล้วก็ขึ้นหินบินนี่กด F ครับทุกคนรถมันพลิก โอ้โห ความเร็วที่สั่งสมมาสูญเสียไปหมดบนทะเลทรายไรความแรงขึ้นมาบนภูเขา เอ้ยไม่ใช่ เอ่อเรียกอะไรสะพานลืมครับทุกคน เกียร์ห้าสับเกียร์หกเกียร์เจ็ดมีไหมไม่รู้แล้วบินนี่เสียหลักนะฮะ ติดหนึบเลย take ที่สอง action มากันเลยครับ ตอนนี้สับสี่สับห้ามาแล้วฮะ แล้วกำลังจะสับหกขึ้นทางภูเขา เอ้ยภูเขาอีกแล้วสะพานนะครับ สามร้อยกว่าทุกคนกดมาแป๊บเดียวความเร็วใกล้ตึงนะครับ และแน่นอนครับมาก้อนหินทางนี้เมื่อกี้ขับจนตึงเลยนะครับเหินข้ามท่าเรือมาได้โอ้โห เครื่องเดิมก็แรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโอเคครับทุกคนเราก็แต่งเครื่องเลยแล้วกันนะฮะ ของเดิมให้มาเป็น Sport Upgrade เราก็ใช้เป็น Race Upgrade สองล้านหนึ่งแสนสองหมื่นนะฮะ เพิ่มอัตราเร่ง แปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Top Speed อีก สิบเก้า ไมล์ per hour install มาละ Turbo ก็ใช้เป็น Race Bo นะครับ ของเดิมเป็น Super Charge อีกหนึ่งล้านสองแสนโอเค แล้วก็ยางเป็น Race Tire นะครับ สามหมื่นสี่พัน แล้วความแรงเราตอนนี้ก็อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทั้งแรงทั้งพุ่งหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองไปเหยียบคันเร่งดูนะ ล้อผมจะใช้ล้อเดิมเขานะ เท่ดี แล้วก็สปริงเป็น Estaroll นะครับไฟเลอร์ก็ไม่ต้องเปลี่ยนเนาะ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรูปลักษณ์ภายนอกครับ ให้ดูอีกทีแล้วกันตะดานสวยดีนะครับเนี่ยโคนิเซก ซี ซี เอ็กซ์ อาร์ Trevita นะครับ ย้ำอีกทีโคนิเซก ซี ซี เอ็กซ์ อาร์ Trevita ชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเนาะแล้วก็เอิมจำยากด้วยบางทีผมก็เรียกผิดผิดถูกถูกกันนะภายในเบ้าไฟก็เป็นคาร์บอนด้วยนะครับทุกคนพอดูตอนกลางวันแล้วเนี่ยแจ่มมากเลย ก็มากันที่สีกันต่อสี body ผมว่าจะเอาเป็นสีส้มนะครับทุกคนส้มดำเนี่ยมันจี๊ดแล้วก็ interior นะฮะสีหนึ่งเอาเป็นสีดำแล้วกันครับดำเข้มไปเลยสีสองก็ทึบๆนะครับเอาเป็นเทาๆนะครับส่วนล้อก็ลองเปลี่ยนสีเป็นดำดูนะโอ้ ลองดำเข้มนะฮะลองเป็นเทานะฮะลองเป็นเทาๆก่อนนะตาดานโอ้โคตรโหดครับทุกคนเป็นล้อดำเทาแต่สีขาวที่เขาทำมามันก็ดูลงตัวแล้วนะแล้วก็ปั๊มนะครับผมก็จะเอาเป็นสีส้มเดียวกับสีรถนะครับพันสามห้าสิบว้าวสวยดีนะเนี่ยดูลงตัวดีนะครับทุกคนฮะส้มขาวดำปั๊มสีเดียวกับตัวรถตัวรถก็เป็นส้มๆภายในก็อืมผมว่ามันก็ดูดีแล้วนะฮะเนี่ยไม่ต้องอะไรมากมายนะครับน้อยแต่มากนะครับนี่คำนี้เราอาจจะได้ยินกันบ้างนะน้อยแต่มากนะครับสาม สอง หนึ่ง โอ้ จูนดูนเหมือนแบบว่าเราแต่งแบบ original เลยนะครับเนี่ยรู้สึกถึงความมันดูเหมือนรถเดิมโรงงานแต่มันก็สวยดีแล้วก็ไล่เบาไล่แรงเลยครับแล้วก็ข้ามไฮเวย์ครับทุกคนนี้ตีลังกาแล้วก็ลงวิ่งต่ออย่างสวยงามแล้วความเร็วแล้วก็ไม่หยุดนะครับความเร็วนะครับแล้วก็ขึ้นนี่โอ้โหเสียหลักครับทุกคนขึ้นได้ไหมอุ้ยขึ้นได้ด้วยนะโอเคครับอยู่กันใน Desert Drag ครับเจอกับแมคคาเรนสีส้มเหมือนกับเราเลยครับเราก็โคนิเซก ซี ซี เอ็กซ์ อาร์ Trevita ดูข้างหน้าหน่อยครับผมจะชนเกาะกลางหรือไม่ไม่ชนนะครับตรงยาวมาข้างหน้าเส้นชัยที่ความเร็ว สามร้อยเจ็ดสิบ สิบเอ็ดจุดศูนย์สี่หก ครับคว้าที่หนึ่งไปเลยฮะส่วนคุณโยคิโฮะเขาก็จบไปที่ สิบสองจุดเจ็ด นะครับผมโหสูสีกันมากเลยนะครับนี่มาดูกันอีกสัก run ครับทุกคน Desert Drag เจอกับรถ NASCAR ครับแล้วก็คันเจ้าแมคลาเรนสีส้มครับคันแดงโอ้รู้สึกเราจะชนเกาะกลางขอเลี้ยวก่อนนะแล้วหันไปดูนะครับ เหมือนว่าเราจะนำครับทุกคนแล้วก็วุ้มเข้าที่หนึ่งอีกครั้งก็จบกันไปตามนี้เลยนะครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง สิบสอง แล้วก็ สิบสองจุดเจ็ด นะครับต่ออีกสัก run ครับเจอกับ Lamborghini นะครับเอ่อเออชื่ออะไรวะลืมครับทุกคนเพิ่งรีวิวไปแท้ๆ <laughs> ความจำสั้นแต่รักฉันยาวครับ แล้วเหมือนว่าเราจะแพ้ครับทุกคน เหมือนเขาจะพุ่งฮะ แล้วก็บุ้ม เวลาขึ้นแล้วนะครับ ผมจบที่สองไปที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้าเจ็ด นะครับ มากันต่อที่นี่ดีกว่าครับทุกคน สนามโอวัลนะครับ เจอกับรถไคเนซี่นะครับ รถสิบล้านนะครับปูน วงกลมหกรอบครับ มาดูกันแข่งกันสองคันนะ แล้วก็เจ้าคันนั้นนั่นมัน นั่นมันแลมโบกินี่ตัวเก่าที่โคตรจะแรงเลยนี่นา ซึ่งบอกเลยว่าเราแพ้เขาใน drag นะครับ ผมโคตรจะพุ่งเลยนะครับเนี่ย แล้วเราจะตามทันปะ แต่ผมรู้สึกว่า top speed ระยะยาวเราอาจจะชนะเขาก็ได้นะครับผมนะ แต่เขาไม่ได้ลงแข่งกับเรานะ แต่เราแค่ตามตูดเขาเฉยๆนะเจ้าแลมโบสีขาวนะครับเอฮะกำลังจะเข้ารอบสามนะครับผม โอเครอบสามแล้ว แล้วโอ้โห เราก็ยังคงตามเขาอยู่ เหมือนว่าเราตาม ghost car เลยนะครับเนี่ย เพราะว่าเราคือที่หนึ่งอยู่แล้วนะ แต่เราก็ยังตามใครบางคนที่เราตามไม่ถึงสักที หันไปดูข้างหลังรถสิบล้านก็มองไม่เห็นนะครับ อาจจะไม่ได้แต่งเครื่องหรืออย่างไรเนาะ ความเร็วเฉลี่ยเราก็ประมาณ สามร้อย นะฮะผมจะต้องไปดูและว่าความเร็ว top speed เจ้าแลมโบเนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่ แต่ของเรา top speed เนี่ย สี่ร้อยสามสิบ กว่าเลยนะครับผมมาเอครับรอบห้าแล้วนะครับ เราก็ยังตามเจ้าแลมโบตัวเก่าไม่ทันครับทุกคน รอบสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนเข้ารอบหกเรียบร้อยนะครับ โอ้โหแลมโบตัวเก่าแม่งแรงจริงว่ะทุกคนครับแล้วเขาโดดลงจากรถเราถึงตามทันนะครับผมนะ เอาละฮะ เรากำลังจะเข้าที่หนึ่ง ใน สาม สอง หนึ่ง บูม โอ้โห best lap สิบหกจุดแปด นะครับ total time หนึ่งนาที สี่สิบแปด วินาทีครับ ที่สองก็จบไปที่ สิบแปดจุดแปด วินาทีนะครับ best lap เนาะ total time ก็สองนาทีสามวิ นี่ครับทุกคน แลมโบที่เราตามนะครับ top speed เขาอยู่ที่ สี่ร้อย เองนะ แต่ว่ามันพุ่งนะครับ เจ้าแลมโบมิอุระนะครับ เออจำชื่อได้แล้ว ใน drag เราก็แพ้นะ มาเจอในนี้เราก็ยังแพ้อีกเลย ให้ดูอีกสักรอบแล้วกันนะครับ โคนิเซกเอ่อ ซี ซี เอ็กซ์ อาร์ Trevita เจอกับ Lamborghini Miura โอ้โห ทุกคนเขาไม่กดคันเร่งอ่ะ เรียบร้อยเลย รอบนี้เราชนะฟรีเฉย เข้าเส้นชัยใน สาม สอง หนึ่ง วุ้ม สิบจุดแปดเก้าห้า ครับ เฮ้ย เวลาเราเราทำไมดีขึ้นนะครับผม มากันต่อครับ นี่เลย Lamborghini Miura แล้วก็โคนิเซกเรา แล้วก็ Audi แล้วก็โอไคอีกคันนั้นนะโคนิเซกอีกรุ่นนะครับ แล้วก็กลางครับ โอ้โห รอบนี้เหมือนว่าอย่างไร อย่างไรครับบูน โอ้โห เราชนะฮะทุกคน สิบจุดเก้าสี่เจ็ด นี่ครับทุกคนให้ดูอะไรให้ดูแชท เขาบอกว่าบั๊กเอาใหม่ อ๋อ รถเขาติดนะใน run แรกนะครับ เวลาก็ตามนี้เลยนะฮะ ใกล้เคียงกันมากไปเรามาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ระหว่างโคนิเซก ซี ซี เอ็กซ์ อาร์ Trevita เจอกับ Lamborghini Miura คันนี้ แล้วก็โคนิเซกอีกรุ่นนะที่เป็นสีเทา รอบนี้หวังว่า ทุกคนจะพร้อมนะน้องเขาบอกว่าไรแรงจัง แต่เขาเคยชนะเราด้วยโกอ้าวรอบนี้แก้ตาอู้เขาไม่กดออกตัวหรือยังไรหรือรถเรามันรอบมันแรงขึ้นมานะครับ แล้วเข้าเกาะกลางโดยไม่ดูเลยนะครับ ไม่ชนด้วยนะครับ แล้วก็บูม สิบเอ็ดจุดศูนย์สามศูนย์ นะ รู้สึกว่ารถเรายิ่งขับมันก็ยิ่งแรงขึ้นอย่างไรก็ไม่รู้นะครับ นี่นะ อีกทีนึงมาคันเดิมเลยฮะปืนโก เออ มารอบนี้แหละ เอ้ยทุกคนเนี่ยแหละของจริงแลมโบมิอุระที่เราอยากดูแลมโบแลมโบมิอุระที่พุ่งตามเราเผลออาจจะแซงเราด้วย โอ้โหนี่ไงครับทุกคนเราจบที่สองละ สิบจุดเก้าเก้าหก เวลาของเรานะครับ ส่วนเวลาของเขาก็ สิบเอ็ดจุดศูนย์ ผมก็เลยได้ถามเขาว่าทำไมพุ่งจังคือแบบเดี๋ยวแรงเดี๋ยวไม่แรงนะบางทีก็งงนะครับผมแต่น้องเขาตอบมาว่าไม่รู้อ่ะโอ้งงเลยทีนี้ มาอยู่กันใน drag นะครับเป็นสนามสั้นนะมีไฟด้วยตูนดูนเจอกับแลมโบมิอุระครับอูนระยะสั้นดูกันใครจะเป็นผู้ชนะนะครับบูนโอ้โหแลมโบมิอุระชนะโคนิเซกเราอีกแล้ว เวลาเรา เจ็ดจุดสาม ของเขาก็ เจ็ดจุดสาม นะครับเวลาแบบใกล้เคียงกันมากอะมาอยู่กันใน circuit นะครับ เจอกับ Lamborghini Miura นะครับ โอ้โหสามรอบนะครับ ทุกคนเป็นทางซิกแซกนะครับ จริงจังมาแล้วจ้า เลี้ยวขวามาตรงยาวบูนเอาละฮะศึกศักดิ์ศรี Lambo Miura เจอกับโคนิเซก ซี ซี เอ็กซ์ อาร์ บนสนาม circuit รอบนี้ สาม รอบใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ ขอเบรกก่อนครับ ทางนี้โคตรโหดหมูเข้าโคตรคมครับทุกคนแล้วซ้ายยาวนี่มาครับเคครับซ้ายต่อครับ แล้วต่อด้วยขวาครับ เคเลยเคเลยตรงไปครับ มาฮะเร็วครับ เร็วขึ้นอีกกำลังเข้า checkpoint รอบที่สองนะครับผมโอ้แล้วก็เบรกนี่โอ้โหชนครับ เกิดอาการชนครับ เรียบร้อยเลยครับ เนี่ยโอ้โหอย่างไร ผมก็ไม่รู้เขาตามมาถึงไหนนะครับ ไม่กล้าหันไปดูนะครับ น่าจะตามมาติดๆนั่นแหละนะครับผม แล้วโค้งขวานี่กดไปเลยฮะพุ่งมาทางนี้และนี่คือโค้งที่แบบเห็นสุดๆบืสเลี้ยวเข้ามาได้นะครับบืสบืสและซ้ายนะครับผมแล้วขวานะครับกำลังจะเข้า checkpoint รอบสุดท้ายครับอัดความเร็วมาครับเข้า checkpoint รอบสุดท้ายเรียบร้อยนะครับเบรกครับแล้วมาครับบึ้นบึ้นบึ้นตอนนี้ก็กำลังจะถึงโค้งนี้ครับทุกคนโค้งตัวยูที่โคตรโหดแต่ผมไม่เห็นวี่แววของ Lamborghini Miura เลยนะครับเนี่ยไม่รู้ว่าหายไปไหนนะครับผมนะอาจจะหลุดหรืออย่างไรนะครับ เราก็พุ่งมาเลยครับพุ่งไปเข้าเส้นชัยเลยครับหันไปดูข้างหลังไม่มีเลยครับทุกคนแล้วก็เข้าเส้นชัยเรียบร้อยครับโอเคครับทุกคนผมเห็น Lamborghini Miura แล้วนี่มานี่แล้วครับมานี่แล้วครับกำลังเข้าเส้นชัยในบูมโอ้โห เรียบร้อยเลย best lap เรา สามสิบหกจุดแปด นะครับ ส่วนเจ้ามิอุระจบที่ สามสิบเก้า แจ่มมากนะครับผม ต่อกันที่ไฮเวย์นะครับทุกคนเจอกับแลมโบมิอุระระหว่างโคนิเซก ซี ซี เอ็กซ์ อาร์ Trevita ใช่ไหมผมยังพูดชื่อถูกใช่ไหมครับผม เอาตัวมาแล้วเราก็น่าจะได้เห็น top speed ของเขานะครับ ที่ สี่ร้อยสามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง สอง รอบนะครับฟุ่มชน อาร์ สามสิบห้า ไปจังๆ ทะลุมาเลยครับผมโอเคครับทุกคนขับสองเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ถ้าโดนหญ้าเนี่ยมันอาจจะเสียหลักรุนแรงมากเลยทีเดียวนะครับผมนะ เพราะฉะนั้นก็ระวังตัวกันให้ดี เข้าอุโมงค์กันแล้วนะครับ มาอยู่กันในอุโมงค์ก็อืมก็ก็ก็ดีนะครับผมนะ ก็แรงดีนะครับ ตอนนี้ก็ สี่ร้อย แล้วนะครับทุกคน คือกดเนี่ยเห็นปะความเร็วตึงแล้วครับ สี่ร้อยสามสิบเก้า สี่ร้อยสี่สิบ แล้วลงสะพานตรงนี้ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ก็มีให้ได้ดูกันนะครับ ขึ้นทางไฮเวย์ทางนี้เรากำลังจะเข้า checkpoint รอบที่สองนะครับ ผมไม่รู้ว่ามิอุระยังตามมาติดหรือไม่อย่างไร แต่ผมคิดว่าห่างนะ เพราะว่า top speed ของเจ้ามิอุระนั้นเขาจะอยู่ที่เอ่อสี่ร้อย เท่านั้น แต่ของเราเนี่ย สี่ร้อยสามสิบ เลยนะครับผมนะ และในตอนที่เราวิ่งมาเนี่ยเอ่อไม่รู้ทุกคนจะสังเกตเห็นไหมนะ เหมือนผมว่าจะเห็นแลมโบมิอุระจอดอยู่ซ้ายมือนะเอาละครับ เราก็อยู่กันในอุโมงค์พร้อมที่จะพุ่งเข้าเส้นชัยด้วยความแรงแบบสุดนะครับผมนะ แล้วก็เออหมุนมุมกล้องดูมุมอื่นได้ด้วยอยู่ที่ทะเลทรายกันแล้วนะครับ เลี้ยวขวามาทางนี้นะครับกำลังจะตรงขึ้นนะครับผมนะ แล้วดูความสวยงามของเขานะครับ เล็กๆน้อยๆได้อยู่นะครับ เราจะได้บังคับได้ด้วยนะครับ คือถ้าหมุนข้างเยอะเกินไปเนี่ยมันจะบังคับไม่ได้ แล้วก็จบ best lap ไปนะครับ ตรงนี้จะมี อาร์ สามสิบห้า นะครับ แล้วมีมอเตอร์คอร์สนะครับแล้วด้านหน้าซ้ายเนี่ยที่ผมวิ่งผ่านแวบๆผมเห็นแลมโบมิอุระครับทุกคนนี่ไงผมบอกทุกคนแล้วเห็นไหมแต่ผมไม่แน่ใจว่าใช่คันที่แข่งกับเราหรือเปล่าไงนะประเด็นนะผมนะโอเคเดี๋ยวเราลงไปดูบอร์ดกันดีกว่าเราจบ best lap ไป ห้าสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ total time หนึ่งนาที สี่สิบแปดจุดห้า ครับผมและนี่ก็คือบอร์ดนะครับโล่งจ้งเลยทีเดียวนะครับนะน้องเขาบอกว่า bug นะครับโอ้โหเรียบร้อยเลยนะเนี่ยเอาละฮะเราก็มาขับเล่นเท่ๆสวยงามๆกันที่สะพาน Merry Christmas ตรงนี้กันบ้างแล้วกันนะครับหลังจากที่ลงแข่งแบบซีเรียสไปแล้วนะครับมาพึ่งโอ้ยพุ่งเหินข้ามบ้านข้ามอะไรกันบ้างแล้วกันเนาะก็อยู่กันที่สะพาน reverse มานะครับเพื่อที่เราจะหาก้อนหินที่แบบโดดเด่นพุ่งขึ้นไปผมคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าก้อนที่เห็นเนี่ยอะไรครับทุกคนบุญโอ้โห โอ้โคตรสะใจเลยครับผมนะคือแบบอืมชอบอะนะครับมันเป็นอะไรที่บินนะครับอืมแล้วก็ขอก้อนนี้ด้วยเลยแล้วกันโอ้โหโอ้โหโคตรไกลครับทุกคนดูดิและเราก็มาฉลับนี่นิดนึงโอ้โหนิดเดียวจริงๆนะแบบเหมือนไม่โดนนะเคครับทุกคนเคครับเคครับเคแล้วก็มานี่ครับโอ้โหโอ้โห คิดว่าจะลงท่าเรือนะเนี่ยไม่ลงนะมุมไม่ค่อยดีไม่ค่อยโดนนะครับผมขึ้นสะพานลงสะพานแบบเบาๆเพราะว่าผมจะมาเลี้ยวทางนี้นะครับเพื่อที่เราจะไปเหินข้ามคลองกันซึ่งบอกเลยว่าห่างหายกันไปนานครับกับคลองตรงนี้ลัดทุ่งหญ้ามาเรียบร้อยแล้วแน่นอนนี่คือคลองที่เรามาครับทุกคนโอ้โห ขับรถอยู่ดีๆก็เจอเจ้ารถสิบล้านเบรกหรือเปล่าบีบแกท้าทายแข่งกันไหมแข่งไหมน้องน้องยังไงน้องจอดแต่โหจบเลยครับผมวนรถกลับมาดูอีกทีครับรถสิบล้านคันนี้โอ้โหผมไม่มีครับอดซื้อไปแล้วด้วยนะครับเอาออกไปแล้วนะบีบแตรสามครั้งแล้วก็ไปเลยโอ้โหไม่ไปครับเขาเปลี่ยนรถครับโอ้ไปแล้วครับทุกคนมาครับมาครับออกตัวก่อนได้เปรียบนะครับผมมาครับมาตามไหมตามไหมรอชะลอครับรอเทียบรอเทียบแล้วเราก็ก็กดดีครับผมกดดีครับโอ้ยเขาไม่แข่งนะทุกคน <laughs> คือเขาพยายามแค่ขับตามนะครับเพราะเราก็ไม่ได้บอกเขานะว่าจะแข่งหรือยังไงขับโรลลิ่งเล่นแล้วกันนะครับผมนะเออตอนนี้ผมก็บอกเขาว่าแข่งกันนะครับสาม สองนะครับผมหนึ่ง go ดูน go ไหม go ครับทุกคนมาแล้วโอ้โหมาแล้วครับมาแล้วแข่งแบบ back street นะครับมาหลังถนนนะครับผมโอ้มาแล้วแต่ว่าเขาตามเราไม่ทันนะครับคือแบบรถเรามันแรงจัดนะครับผมคิดว่าเป้าหมายเราก็คือเจ้าก้อนหินบนภูเขานี่อะไรนะครับคือเส้นชัยนี่บินมาเลย <laughs> ส่วนรถคู่แข่งของเรานั้นคงไม่รู้หรอกครับว่าเส้นชัยอยู่ไหนนะเฮ้ยทุกคนผม reverse มาเจอเขาครับเพราะว่าผมกำลังจะมาทางนี้ยังไงล่ะทางที่แบบว่าที่แบบว่าบินอย่างนี้ยังไงล่ะครับทุกคนอย่างสูงครับอุ้ยแล้วยังขี่ต่อด้วยนะครับลองมา drift ในเมืองเล่นๆกันหน่อยแล้วกันครับทุกคนกด space bar นะครับโอ้โหโคตรเท่คือเมื่อกี้ผมกะจะ drift เข้าแบบเข้าประมาณเนี้ยแต่ว่ารถมันหมุนนะครับเนี่ยมันจะหมุนของมันนะครับผมนะลอง drift ซ้ายนะครับผมนะบืนบืนโอ้โหรถมันหมุนนะดิครับทุกคนมันแบบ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 นี้นะครับแล้วขึ้นมานะฮะลงสะพานเบรกหลังแล้วก็ drift ครับนี่โอ้โหไม่ได้จริงครับทุกคนขออีกทีมาขออีกทีมาขออีกทีขออีกทีขออีกทีอืสอืสโอ้โหต้นไม้ไปดีครับเดี๋ยว drift ขวาหน้านะครับมาความเร็วเราอาจจะเยอะไปไงอาจจะสักร้อยนิดๆนะครับอ่านี่ได้แล้วแล้วก็บึ๊ฟบึ๊ฟบึ๊ฟอือหือ ทำเซียนแต่ว่าไม่ใช่นะครับผมนะเอาละครับทุกคนเป็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับกับเจ้า โคนิเซค ซี ซี เอ็กซ์ อาร์ Trevita คันนี้ผมว่ามันสวยดีนะครับเนี่ยเออถ้าใครชอบคลิปนี้เจ้ารถคันนี้ก็อย่าลืมไลค์แล้วก็ Subscribe เพื่อเออเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรรถอะไรดีอ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วเจอกันครับผม